บ่ดึงต่อเนื่องดึงแล้ว
โอ้ดึงเลยครับพี่น้องมาเลยครับพี่น้องครับ นี่โอ้สองคันเลยครับ
โอ้สองหลังเลย เอามาเอาหลังนี่ให้เลย
สองคันเลยครับพี่น้องกำลังวุ่นวายครับ
ชั่วชั่วชั่วครับผมครับ
โอ้ได้ขึ้นมาแล้วครับ
เราเพื่อความชั่ว
สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้จะมา เฮ็ดไม้เลี้ยวกันนะครับมา ออยเลี้ยวกันนะครับแล้วก็จะมาล่องเล่นสดน้ำนะครับอยู่ที่ลำเซบายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมสถานที่บริเวณที่เราจะทำการออยเลี้ยวนะครับก็มีนาหน้านักตกปลาเพิ่น มาตกก่อนแล้วนะครับเพิ่นมาแต่เช้าๆแล้ว ครับ เป็นทีมงานนี่นะครับไอ้ไส้ เพิ่นกำลัง เอาปลาขึ้นเลยครับ นี่ครับทางเขาไม้เฮาครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับหลอดปลาไผ่มาเลยครับ ไอ้ายเพิ่นก็กำลังเล่นอยู่นะครับ ตรงนั้นเป็นไม้ไอ้ายเพิ่นเล่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอ้อยตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราจะมาอ้อยบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะเล่นสดน้ำครับเมื่อนี้ ก็สิอ้อยน้ำ มือแรงครับ บริเวณนี้นะครับผลครับทางผลกำลังโห่เซี่ยวเซี่ยวเลยครับเพิ่นได้ปลา เดี๋ยวจะพาไปชมครับ
ครับนี่แหละครับโอ้โหมาแล้วครับเป็นปลาเก้ขนาดไซส์สองโลนะครับ
พาไปชมปลาเพิ่นครับ
เป็นปลาตะเพียนนะครับ ที่บ้านเราเรียกปลาปากนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
นะครับไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับนะ
นี่ครับเพิ่นลงตะกร้ออยู่นี่ครับ โอ้เพิ่นได้ขึ้นมา
ปลาตะเพียน
ตัวหนึ่งพอดีครับพี่น้องครับ
เป็นปลาตะเพียนนะครับ
เพิ่นกินเขาเขาก็เลี้ยวนะครับ
ตะเพียนแม่น้ำนะครับนะ
ก้อยปลาครับ
เมื่อนี้สอดมาหลายโตนะครับนะ
โอ้นี่ครับปลาปาก ปลาตะเพียนภาษาบ้านเราเรียกปลา
ปลาปากครับ
ครับปลาปากนี่ครับ
ก้อยแซบนะครับแต่ที่อันนี้เป็นปลาแม่น้ำนะครับถ้าเป็นปลาเลี้ยงอ่ะตรงนี้มันสีเขียวๆนะครับ อันนี้เป็นปลาปล่อยนะครับ
ครับ เป็นปลาแม่น้ำเลยนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
น่าจะมีไซส์สองโลสามโลขึ้นนะครับหมายนี้นะ
เพิ่นก็ได้ขึ้นมาหลายเนี่ยนะครับ นี่ครับไม้จานอิงคือเก่าครับ
ครับผม
เหลือกินเลย
นี่ครับเพิ่น
พอได้กินอยู่ครับ เอาไปสู่น้องไปเครื่องถุงแล้ว
เพิ่นปิ้งกินเนี่ยแล้วนะครับว่างั้น
ครับ เอาไปอันนั้นแหละทำกันทั้งปีงทั้งก้อยนะครับ
ครับ
ทั้งปีงทั้งก้อยพี่เด้อใส่ถุงผ้าถุงเงินพี่เด้อ
ครับผม
ทั้งปิ้งทั้งก้อยครับว่างั้นเพิ่นได้หลายแห้ง
เหยียบขั้นมังหันครับ
เพิ่นกินเขาวจนว่าเลี้ยวแล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำการนั่งเรียนเลี้ยวแล้วก็มื้อแลงจะทำการอ้อยนะครับมาลองเบิ่งว่า มื้ออื่นมื้อเฮือมันสิเข้าบ่นะครับ ก็สิลงตะกร้อน้อยไปนํครับพี่น้อง เอา ติดตามต่อไปครับ ทำการทดสอบแล้วนะครับพี่น้อง ตัวนี้ไม้ดิบๆเลยนะครับบ่ทันได้อ้อยครับ มาลองเล่นเบิ่งครับแล้วก็ ลงตะกร้อ จิ๋วไว้นํครับตะกร้อเล็กครับ หนึ่งขั้น ยังเงียบๆอยู่ครับ แดดบ่มีน้ำครับฟ้าครึ้มท้องฟ้าครึ้มครับ ของอ้ายเขาเจ้าอยู่ทางข้างก็เงียบนะครับ ตอนนี้ยังเงียบอยู่ ผู้ใหญ่ตองก็กำลัง นั่งรุ่นอยู่ครับเพิ่นได้วัดสองสองเทื่อแล้วครับทุนเพิ่นถอนสองเทื่อแล้ว บ่ทันได้อ้อยนะครับเดี๋ยวมื้อแลงทำการอ้อยแล้วก็ มื้อหลังเขาจะมาตกนะครับไม้ลำเสียบายครับไม้สวยๆครับ หอมเบิดมือครับพี่น้อง นี่ให้ชมบรรยากาศไม้ครับ ใต้พุ่มไม้ครับใต้กอไผ่ครับ บรรยากาศดีๆเลยครับพี่น้อง นี่ นอนได้เลยครับแขนอูนอน ก็ได้ กางเต็นท์นอนปูสาดนอนครับ นี่ เป็นหมองที่มากินข้าวปลาครับยามแลงก็มาเหรียญซองทุนได้นะครับ มื้อนี้ก็สิอ้อยไว้ซะก่อนครับ เดี๋ยวมื้อหลังมาเล่นครับอีกสองมื้อมาเล่น เอาห้ำอ้อยไว้ครับ ไม้งามครับพี่น้อง เอา จังถ่ายชมผลงานครับมื้อที่ปลาเขา มื้อนี้เอาบรรยากาศไม้สวยๆมาฝากพี่น้องครับ
ชั่วชั่วครับผม
โอ้ได้ขึ้นมาแล้วครับ
เราเพื่อความชั่วนะ
มาพ่อมาพ่อเพื่อนพอดีครับ มาเบิ่งไม้มาเจอพอดีครับเจอพี่ชาย อยู่น้ำกันนี่นะครับ เพิ่นลงตะกร้อครับได้หลายแล้วครับ โอ้โห พี่น้อง นี่ครับ เยอะเลยครับ โอ้โห หางแดงโอ้ยปลาเก้งครับกระมัง สามถุงเลยบ่ลูกพี่ นี่ครับ ตัวนี้มีปลา ขาวสวยน้ำ ครับ ตัวนี้เต็มถุงเลยครับ
ช่วงไอ้ลงหลายๆยกสุกวันเดี๋ยว
ตัวงามมั้งลูกพี่โอ้สุดยอดเลยครับ ใน เดี๋ยวสิให้ชมครับ จังหน่อยผมกระดิ่งดัง
กูดึงก่อนเนี่ย
โอ้ดึงแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้องครับนี่โอ้สองคันเลยครับ
เอามาเอาหลังนี่ฮะ
สองคันเลยครับพี่น้องกำลังวุ่นวายครับ ชนละมุนวุ่นวายเลยครับ อยู่อยู่ครับ
ป่า
เขาเบิดมูเขาเบิดมูอุ้ย ยกหน่อย นี่ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวสิมาเล่นน้ำเพิ่นครับเมื่อรุ่นนี่ นี่ก็ซอยมันครับ
ครับเก่งครับเก่ง
เอาโห
กำลังไปกำลังไป
นี่ <laughs> สองตัวติดครับสองตัวติดปลากำลังเขา เอาเลี้ยงเขาเลี้ยงเขา อ่ะสองขั้นพร้อมกันครับพี่น้อง โอกาสที่จะ ได้เยอะครับเมื่อนี้ มันบ่เคียงไว้ โอ้โห ทดสอบสัญญาณเสียง นะรุ่นต่อไปครับพี่น้องครับผมก็ที่อยู่นี่แหละ ข้านเมื่อล่ะบ่เมื่อล่ะ คำยังสิเมื่อพร้อมกันครับ เคียงก่อนครับเคียงก่อน อ้าว นี่ยังนอ พญานาคว่ามันซุนคือซุนแห้ง เอารอรุ่นครับตอนนี้ เบิ้งขั้นใดที่ส่งเสียงก่อนปามลังเขาครับแดดกำลังอ่อน ช่วงปลากินแม่นครับ เนี่ย เลียนเลียนเลียนตามสาย เลียนตามสาย โอ้ ปลาใหญ่ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับแถวนี้ มึงครับจะมีอาการอีกว่า โอ้โอ้ยโบแมนตัวนี้โอ้ยเตะขั้นเบียดเอาเอาแล้วครับขั้นนั้นครับเป็นไงครับอยู่วะ โอ้ตัวใหญ่เลยนะพี่น้อง ตัวงามแท้ตัวงามแท้ นี่ มาแล้วครับพี่น้อง ฮะถึงทั้งพวงวะ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วโอ้โหตัวงามเติบอยู่ครับ ปลาขาวสวย ไอ้ไหนครับโชว์หน่อย อุ้ยรุ่นนี่บ่น้อยเด้อครับใส่ดีมาใกล้ๆกล้องได้ บ่น้อยเด้อครับนี่ โอ้ โอ้โอ้โหมีอาการครับพี่น้องเอา
ตัวหน่อยเอาเลยวะ
เอาเลยตัวน้อยก็เอา
เอาเว้นเอาเว้น
น้อยก็เอาครับน้อยก็เอา มาเลยครับ
ลงยูทูบพร้อมลูก
มาแล้วมาแล้ว
บ่
ไงวะ ปลายังปลาเก้งปลาเก้งครับ มาอีกแล้วครับโอ้ นี่ครับ สุดยอดเลยครับจานยิงจัดขึ้นมาแล้วครับไหน โอเคครับ แบตกระสิเบิดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวมือรุ่น มือรุ่นสิมาทายใหม่นะครับสิมาเล่นน้ำเพลินครับ มือนี้แบตเอามาก้อนเดียวครับตั้งแต่เช้านะ ครับ ขึ้นแดงพอดีครับจังใดก็ขอฝากไว้น้ำครับเดี๋ยวมือหน้ามาถ่ายบรรยากาศงามๆหาปลาให้พี่น้องได้ชมแล้วก็มาเฮ็ดเมนูบ้านๆให้พี่น้องได้ชมคือกันนะครับ อู้ปลาขึ้นเต็มเลยครับนะครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับเอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับผม